กรกต เกตุแก้วครับ อดีตหน่วยกล้าตายนินจาจากกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ 911 ชค 513 ค่ายปักธงชัยครับ วันนี้นะครับ จะพาย้อนไปดู การรบกับทหารเวียดนามที่ช่องโอบกอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปดูความรู้สึกนะครับและก็ความนึกรู้สึกนึกคิดของจ่าจ่อง กับเล็กสิงห์ปืนไวเขาจะมีความรู้สึกยังไงนะครับ ในการ ที่หัวหน้ามาบอกเราว่า วันนี้นะครับจะใช้เครื่องบินเราเนี่ย นำระเบิดนาปาล์มมาทิ้งที่ฐานทหารเวียดนาม บนเนิน538ช่องโอบกนะครับ <coughs> ก่อนที่จะไปถึงความรู้สึกของจ่าจ่องนะครับก็ จะขอลำดับเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึงนะครับผม ก็จริงๆแล้วนะครับสำหรับสมรภูมินรกเนิน538ที่เรารบกับทหารเวียดนามที่ช่องโอบกอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นี้ก็ เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 20 เดือนกันยายน พ.ศ. 2529 นะครับ ไปสิ้นสุดเอาวันที่ 15 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2529 เช่นเดียวกันนะครับ ก็ การรบที่นี่นะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับเพราะว่า เป็นการรบที่ระยะประมาณไม่ถึงเดือนนะครับแค่ 25 วัน แต่ว่าถือว่าเป็นการรบที่ <coughs> ไม่เบาทีเดียวนะครับเพราะว่าเราใช้อาวุธทุกชนิดนะครับ ปืนใหญ่เรายิงวันหนึ่งก็เป็น500 400 500 นัดนะครับเฉพาะยิงถล่ม นะครับ แล้วก็กำลังทหารของเรานี่หลายหน่วยเข้าปฏิบัติการ ในการสนับสนุนนะครับทหารจากกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2นี่ก็ไม่รู้หน่วยไหนต่อหน่วยไหนแล้วผมก็ไม่รู้นะครับแต่ชุดที่เข้าตีนะครับชุดที่เข้าโจมตี ในการเจาะทะลุทะลวงเข้าโจมตีเนิน538ของทหารเวียดนามที่ยึดอยู่นี่ก็ คือทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยของเรานะครับก็คือ กองร้อย911กองร้อย947และกองร้อย956รวมทั้งหน่วยกล้าตายนินจานะครับและก็มีทหารร8,300ค่ายศรีหราชเดโชชัยนะครับ จากขอนแก่น ก็มาร่วมปฏิบัติการนะครับเขาเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ที่ฐานวังค้างคาว เรารบกันมาตั้งแต่วันที่ 20 เดือน กันยายนเรื่อยมาแรมเดือนนะครับ จนมาถึงเดือนตุลาคมแล้วต้นเดือนตุลาคมแล้ว เราก็ยังไม่สามารถที่จะยึดเนิน538กลับคืนมาได้ไม่สามารถที่จะผลักดันทหารเวียดนามออกไปจากเนิน538ได้นะครับ เพราะว่ายอมรับว่า ที่เนิน538นี่หนึ่งนะเป็นพื้นที่อับกระสุนปืนใหญ่เรายิงไม่ลงนะครับ อันที่สองที่เราเข้าไปโจมตียากลำบากก็เพราะว่ามันมีสนามทุ่นระเบิดเต็มนะครับเขาวางสนามทุ่นระเบิดนี้เต็มด้านหน้าเต็มไปหมดนะครับแล้วก็เป็นป่าดงดิบที่รกทึบนะครับ แล้วก็ทหารเวียดนามก็มีการสนับสนุนที่ดีนะครับทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถังทั้งเครื่องบินมิก21นะครับแต่เขาไม่ได้ขึ้นมาบินนะครับมิก21เขาไม่กล้าขึ้นบินแต่เขาก็จอดอยู่ในฝั่งกัมพูชานะครับ แล้วก็เขามีจรวดท่อเขามีจรวดแซมนะครับจรวดแซมเนี่ยเขามีหลายฐานเลยอยู่ตีนเขาฝั่งกัมพูชานะครับ ซึ่งบนเขาเขามายึดไว้นะครับ ก็เครื่องบินเราไม่กล้านะครับไม่กล้าเข้าไปบินใกล้เลยแหละครับเพราะว่ากลัวถูกจรวดแซม เพราะว่าช่วงปี 2528 นะครับช่วงเดือนมกราคม 2528 เนี่ยเราก็เคยเอาเครื่องบิน A37 นะครับมาทิ้งระเบิดตรงช่องโอบก ตอนนั้นเวียดนามมันก็ยึดตรงนั้นเยอะเหมือนกันนะครับก็เราก็ใช้เครื่องบิน A37 มาทิ้งระเบิดก็ถูกมันยิงร่วงไปแล้วนะครับตอนนั้น เราก็เสียนักบินไป1คนแล้วก็เครื่องบินก็ เสียไปนะครับถูกยิงมงโลกเลยนะครับตอนนั้น พอมาปี 29 นะครับเมื่อเขมรเมื่อเวียดนามมันเหิมเกริม ทางกองกำลังสุนารีก็เปิดยุทธการขึ้นมานะครับก็ให้ทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยในการเป็นหัวหอกเข้าโจมตี เพราะว่าทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยถือว่าเป็น หน่วยที่รบกับทหารเวียดนามนี่มายาวนานตั้งแต่ตาพญาขึ้นมาเลยครับยาวมาถึงจังหวัดอุบลนะครับ เราก็รบกับเวียดนามมาตลอดทุกที่เราก็สามารถพิชิตทหารเวียดนามได้ นะครับแม้ว่าจะบางพื้นที่อาจจะนานหน่อยนะครับ บางพื้นที่ก็ยึดได้เร็วนะครับ แต่สุดท้ายเวียดนามก็ไม่อาจต้านทานการบุก อย่างบ้าคลั่งของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยของเราได้นะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เกิดขึ้น สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ <coughs> ผมก็อยู่หน่วยเดียวกับ เล็กสิงห์ปืนไวหรือว่า ประชาจริงสุวรรณนะครับก็ดาจองอีกคนนะครับก็อยู่ด้วยกันกับผมนะครับพวกครูเพชรอะไรนี่ก็อยู่ด้วยกันนะครับ อยู่หน่วยกล้าตายนินจาด้วยกันนะครับผม ก็เราก็รบกันมาหนักมากนะครับเรียกว่าพอ6 โมงเช้าปืนใหญ่เราถล่มถล่มถล่ม ถล่มอยู่1 ชั่วโมง นะครับหลังจากปืนใหญ่หยุดยิงเนี่ยผมซึ่งแต่ละเช้าก่อนที่เราจะเข้าตีเนี่ยถล่มประมาณ 400 ถึง 500 นัดนะครับ ปืนใหญ่ของเรานี่จากหลายฐานเนี่ยเป็นสิบสิบจุดเลยนะครับยิงเข้าไปจุดเดียวกัน แม้ว่ามันจะไม่ลงกลางฐานแต่มันก็ลงหน้าฐานลงอะไรเต็มไปหมดแล้วก็เลยเขาไปนะครับ เพราะปืนใหญ่เรามีทุกขนาดเลยยิงสมัยนั้นก็มีปืน105 130 120 155อะไรพวกนี้เรามีนะครับเรายิงถล่ม ในขณะเดียวกันมันก็ยิงสวนมาเหมือนกันนะครับมันก็ยิงสวนมาแต่ว่าทหารเวียดนามเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีวินัยเขาจะยิงลง ตามหมู่บ้านอะไรมันยิงลงไปหมดนะครับนั่นคือ ทหารเวียดนามยุคนั้นนะครับที่ยิงกัน เมื่อเสียงปืนหยุดยิงพวกเราก็บุกนะครับมีหน้าที่เข้า หน่วยกล้าตายนินจาหน่วยทหารพรานจู่โจมทั้ง3กองร้อยรวมทั้งร8ก็พยายามเข้าโจมตี นะครับคลืบคลานเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็ยิงสนั่นก็ถูกยิงต่อต้านอย่างหนักนะครับเพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ประชิดจากฐานมันไม่ถึงไม่เกิน50 เมตรนะครับ แต่พื้นที่เนี่ยที่เราอยู่มันจะเป็นแนวป่านะเป็นราวป่านะครับแต่ด้านหน้ามันจะถูกปืนใหญ่เราถล่มจนเหลือแต่ตอแล้วนะครับเลยตรงตอไม้ไปก็เป็นฐานของทหารเวียดนาม เรายิ่งบุกหนักเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งได้รับบาดเจ็บนะครับแต่โชคดียังไม่มีใครตายนะครับแต่เจ็บนี่เจ็บทุกวันนะครับถล่มกันยิงกันเนี่ย มันก็ยิงสวนมานะครับปืนใหญ่มันก็ยิงไม่กล้ายิงลงเราตรงที่เราอยู่นะครับตอนที่เรารบช่วง สุดท้ายเนี่ยช่วงเดือนเนี้ยที่ผมพูดถึงเนี่ย ปืนใหญ่มันจะยิงเลยเราไปหลายกิโลนะครับเลยด้านหลังไปเพราะว่า มันกลัวจะถูกพวกเขาเหมือนกันนะครับกลัวจะถูกพวกเวียดนามด้วยกันเพราะว่าเราอยู่ห่างฐานเขาไม่เกิน50 เมตรเนี่ยครับ ในขณะเดียวกันมันก็จะยิงปืนคอยิง M79 ยิง RPG ถล่มเรานะครับไอ้เราก็ยิงทุกอย่างที่เรามีนะครับใส่เข้าไปแล้วครับ ยิงกันปานเหมือนกับการฝึกเลยนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะเจ็บจะตายเลยตอนนั้นยิงกันนะครับผมก็ งงตัวเองเหมือนกันนะครับว่าอุ้ยทำไมเราทำบ้าคลั่งขนาดนั้น <laughs> ความรักชาติมันมากมายนะครับตอนนั้น <laughs> รักชาติมากรบจนลืมว่าตัวเองจะตายนะครับ ก็ไม่เคยคิดว่าจะตายหรอกนะครับในสนามรบ ก็ จากเช้าจนเย็นจากเช้าจนเย็นทุกวันทุกวันนะครับวันนั้นนะครับ เรารบเต็มที่แล้วบุกเต็มที่แล้วเรายิ่งบุกหนัก นะครับเรายิ่งบาดเจ็บหนักนะครับยิ่งมีคนเจ็บเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับเสียงวิทยุเรียก รถให้มารับที่ฐานวังค้างคาวนี่ตลอดเลยนะครับทั้งวัน แล้วคนเจ็บก็ถูกหามฝ่าลูกปืนออกไปนะครับออกมาที่ฐานวังค้างคาวเพื่อส่งกลับไปที่โรงพยาบาลบ้านกรวดนะครับ <coughs> ส่วนที่เหลือก็บุกต่อไปนะครับที่ไม่ได้เจ็บนะครับก็ลุยต่อไปทำภารกิจจนกว่าจะมีคำสั่งให้ถอน นะครับยิงกันอย่างนั้นครับ ผ่านมาแรมเดือนนะครับวันนั้นรบหนัก ทุกคนนี่ตอนนั้นอิดโรยแล้วครับ ดูหน้าตาแต่ละคนเนี่ย หน้าละห้อยแล้วครับหน้าเนี่ยแบบไม่ค่อยมีราศีแล้วมันเหนื่อยนะครับเพราะว่ารบมาแรมเดือน ในขณะเดียวกันนี้เราไม่มีเวลาหลับเวลานอนนะครับมันอยู่ในสนามรบนะมันนอนไม่หลับกินก็กินไม่ได้กินได้นิดๆหน่อยๆขับถ่ายไม่รู้ขับถ่ายกันยังไงเวลาไหนนะครับผมยังก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันนะครับ มันเครียดนะครับแต่ละวันแต่วันยิงกันแต่เช้าจนเย็นแต่เช้าจนเย็นนะครับ แล้วก็เพื่อนเจ็บทุกวันหามออกทุกวันตลอดเลยนะครับไม่รู้วันไหน จะเป็นทีของเราบ้างก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าลูกปืนเนี่ยมันเต็มไปหมดมันรบกันแบบ มันไม่ได้รบแบบพอคอนะครับรบกับพอคอยังว่ายิงกันปัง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 10 นาที5 นาที 2-3 นาทีมันก็หายมันไม่ใช่อันนี้รบกับเวียดนามมันรบแบบ เต็มรูปแบบเลย ตั้งแนวรบใส่กันเลยพวกเราวางกำลังเป็นหน้ากระดานอยู่ในหลุมก็ยิง ถล่มเข้าไปทั้ง3 กองร้อย4 กองร้อยยิงถล่มเข้าไปมันก็สวนมาเต็มที่ด้วยอาวุธทุกชนิด หาลูกปืนนี่พุ่งข้ามหัวเต็มไปหมดนะครับ ระเบิดข้างๆตุ้มตามตุ้มตาม M79 RPG นะครับ กว่าจะผ่านไปแต่ละวันละวันเนี่ยโอ้โหมันก็นานนะครับมันอยู่ท่ามกลางเป็นความเป็นความตายอ่ะ ผมลองนึกย้อนภาพไปดูตัวเองโอ้โหแต่ละวันที่จะแต่ละนาทีที่ผ่านไปเนี่ยกว่าจะนับ1ถึง นับ1ถึง60 วินาทีเนี่ยเป็น1 นาทีเนาะ กว่าจะนับแต่ละผ่านไปผ่านไปแต่ละวันเนี่ย โอ้โหมันยาก ไม่รู้ว่าเราจะโดนวันไหนเพราะว่ามันลูกปืนเนี่ยมันเต็มไปหมดนั่นเองนะครับ แต่ทุกคนก็ไม่ได้ถอดใจนะครับ แม้ว่าจะเหนื่อยล้านะครับแม้ว่าแบบมันเพลียนะครับ เหนื่อยล้าเพลียเต็มทนแต่ทุกคนก็ยัง พร้อมที่จะสู้เพื่อรักษาผืนแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลาน เพราะว่านี่คือแผ่นดินที่ปู่ย่าตายายของเราบรรพบุรุษของเรา รักษาไว้ให้เราจนเราได้อยู่จนทุกวันนี้นะครับพวกเราก็มีหน้าที่นะครับรบปกป้องเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูก ให้หลาน ได้มีแผ่นดินอยู่นั่นเองนะครับเพราะตอนนั้นเวียดนามเขาก็เหิมเกริมมากนะครับเขายึดกัมพูชาแล้วก็จะยึดประเทศไทยต่อนั่นเองนะครับเขาขึ้นมายึดเนินต่างๆหลายเนินตลอดแนวชายแดน เนิน538นี่ก็คือจุดหนึ่งที่เขายึดนะครับพวกเราก็มีหน้าที่ผลักดัน ตามคำสั่งของกองทัพบกนะครับกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่2นะครับ โดยการสนับสนุนของกองทัพภาคที่2ก็อาวุธทุกชนิดนะครับกำลังพลต่างๆก็สนับสนุนเรานะครับแต่หน่วยเข้าตีคือหน่วยเรา นะครับ ผ่านไปนะครับแรมเดือนเราเนี่ยเพลียผมยอมรับตัวผมเองนี่เหนื่อยล้าอ่อนเพลียแบบว่า ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะจบเมื่อไหร่เราจะสามารถยึดเนินนี้ได้ ไม่มี วี่แววในแต่ละวันที่เราบุกเข้าไปเราก็เข้าได้ไปทีละนิดละนิดเพราะว่าถูกยิงต่อต้านหนักมากนะครับ ทำทุกวิถีทางแล้วนะครับ จน ก่อน 6 โมงเย็นวันนั้นนะครับก็มีผบ.ร้อยแล้วก็มีวิทยุคำสั่งมีคำสั่งมาทางวิทยุว่าให้ถอนกำลังกลับมาที่ฐานของข่าวหมด นะครับโดยจะให้ทิ้งเฝ้าแนวนะตอนนั้น วันนั้นหน่วยกล้าตายนินจาไม่ได้เฝ้าแนวนะครับผมก็ได้ถอนกลับมาที่วังค้างคาวกับเขาเพราะว่า เราอยู่ที่แนวมาหลายเดือนหลายวันแล้วเราเหนื่อยเราเพลียเราไม่มีเวลานอนนะครับก็เลยเปลี่ยนให้แต่ละกองร้อยจัดกองร้อยละ12คนเนี่ยเฝ้าแนวนะครับเฝ้าแนว ทั้ง3กองร้อยนะครับก็เฝ้าแนวแทนนินจากับถอนกลับมา ผมก็กลับมานะครับ พอกลับมาที่ฐานนะครับ ก็ประมาณ6 โมงแล้วล่ะมาที่ฐานวังค้างคาวถอนออกมาประมาณ300 เมตรเองนะครับ ก็ พักผ่อนนะครับแล้วก็มีหัวหน้ามาบอกว่า เดี๋ยว ทางหน่วยเหนือเรา จะวางแผนกันใหม่นะครับฝ่ายเสของเราวางแผนกันใหม่ว่าจะมีการใช้ ระเบิดนาปาล์ม ทิ้งถล่มฐานของทางเวียดนามตอนนี้หน่วยของเรานะครับอันนี้ตามข่าวนะครับข่าวที่เขามาบอกเรานะครับหัวหน้าเรานั่นแหละแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ บอกว่าตอนนี้กำลังขออนุมัติระเบิดนาปาล์มจากหน่วยเหนืออยู่นะครับเพราะระเบิดนาปาล์มเนี่ยถ้าเราจะทิ้งเนี่ยเราต้องขออนุมัตินะครับ เราก็ทำเรื่องกันไปวิทยุขอเอาไปนะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับให้พวกเราทุกคน เตรียมตัวแพ็คของแพ็คอะไรเพราะว่า ถ้าพรุ่งนี้เขามาทิ้งระเบิดนาปาล์มนะพวกเราจะต้องถอนกำลังลงจากเนินนะ จากฐานวังข่าวเนิน538ที่ห่างจากฐานเวียดนาม300 เมตรเราจะถอนออกมาอีกหลายกิโลนะครับ เราต้องเดินกลับออกมาอีกหลายกิโลเพื่อให้เขาทิ้งระเบิด เพราะอานุภาพของระเบิดนาปาล์มที่จะมาทิ้งระเบิดเนี่ยเขาบอกว่า ภูเขาทั้งลูกอ่ะมันจะเป็นไฟลุกเป็นไฟเลย ทหารเวียดนามมันจะถูกเผาเหมือนกับหนูนาที่เขาเผาฟางเวลา <laughs> ชาวไร่ ชาวนาเขานะครับเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาจะล่าหนูนะเขาจะเอาไฟจุดฟาง ฟางข้าวเนี่ยมันตายมันแห้งแล้วนะครับเขาจุดไฟมันก็จะไหม้ลุกเต็มทุ่งนาเลยนะครับหนูก็จะตายคารูเลย <laughs> นะครับ <coughs> อันนี้นะครับ อันนี้ เวียดนามเองถ้าโดนระเบิดนาปาล์มก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับจะตายคาบังเกอร์นะครับ จะโดนเผา ไหม้เกรียมไปหมดเลยนะครับอันนี้ประกัน โดยอานุภาพของระเบิดนาปาล์มประกันคิดบรรลุภาพไปนะครับ พอได้รับทราบข่าวแบบนี้พวกเราก็ทุกคนก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจ ไม่ดีใจได้ยังไงเรารบมาแรมเดือนแล้วเรามีแต่เจ็บมีแต่เจ็บมีแต่เจ็บ ร่างกายมันกรอบเต็มทนไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ กินก็ไม่อิ่มนะครับมันกินไม่ลงนะครับแล้วก็นอนก็ไม่ได้อยู่ในสนามรบมันนอนไม่หลับหรอกครับคนที่ไม่ได้อยู่ในสนามรบก็คงจะคิดไม่ออกถ้าท่านมาอยู่ในสนามรบท่านจะรู้ เลยว่า นอนไม่ได้นอนไม่หลับใจมันปรับตัวยังไงไม่รู้นะครับไม่รู้ระบบขับถ่ายมัน ไม่ขับถ่ายเลยก็แล้วกันนะครับช่วง10 กว่าวันนะ ก็ยังงงอยู่เลยนะครับ ทั้งที่เราพยายามทำใจไม่เครียดแล้วนะครับเพราะเราถือว่าเราผ่านสนามรบมาเยอะเราว่า มันเป็นหน้าที่มันคงจะไม่เจ็บไม่ตายหรอกเพราะเราผ่านสนามรบมาเยอะ เราคิดว่า เราเอาตัวรอดได้นะครับเราก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ารบจริงๆแล้วยืดเยื้อยาวนานแล้วมันเครียด ผมนี่ยอมรับว่าผมเครียดต้องกินพาราทีละ2 เม็ดเลยวันหนึ่งกินทุกวันเลย <laughs> อยู่ในสนามรบนะไม่รู้ไงมันปวดหัว ก็ถามว่ากลัวไหม ไอ้ความกลัวตายความกลัวตายจริงๆแล้วทุกคนก็ต้องยังไม่อยากตายหรอกนะครับ แต่ว่า จะกลัวแค่ไหนนะครับ หน้าที่ก็คือหน้าที่ นักรบก็ต้องรบนะครับเมื่อมีคำสั่งให้รบเราต้องรบเราสมัครมารบนะครับ ถ้ามันจะตายมันก็ตายในสนามรบมันก็เป็นเกียรติของเราตามที่เราปฏิญาณตนไว้นั่นแหละนะครับ เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเท่าไหร่เรื่องนี้นะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ยังอายุยังไม่มากนะครับ ก็ยังความรักชาติเนี่ยไฟมันแรงมากนะครับ ก็หลังจากที่หัวหน้าบอกไปแล้วเดี๋ยวเราก็นั่งคุยกันผมก็อยู่กับจ่าจองอยู่กับไอ้เล็กนะครับ อยู่พวกครูเพชรนี่แหละนั่ง หาที่แขวนเปนอนในฐานของทหารหลักร8นะครับก็นั่งคุยกัน จ่าจองก็บอกว่าพวกมึง ไม่ต้องไปเก็บของหรอกมึงเชื่อกูจ่าจองว่านะ มึงเขาไม่มีทางอนุมัติให้มาเอาระเบิดนาปาล์มมาทิ้งหรอกมึงรู้ไหมว่ามันระเบิดนาปาล์มเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ผิดกฎสหประชาชาติ เขาไม่อนุมัติหรอกเชื่อกูไม่ต้องไปเก็บหรอกพรุ่งนี้มึงเตรียมตัวลุยต่อจ่าจองก็พูดอย่างนี้นะพูดกับผมพูดกับไอ้เล็กพูดกับ ครูเพชรนี่แหละนะครับก็นั่งคุยกัน แล้วก็บอกว่า จะผิดกฎยังไงก็ช่างเถอะในเมื่อ ถ้าเขาขอไปถ้ามันอนุมัติมาเขาก็ต้องทิ้งระเบิดมันก็ดีนะผมก็พูดอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเขามาทิ้งระเบิดจริงๆมันก็ดี เราจะได้จบ เร็วๆจะได้จบศึกเร็วๆเราจะได้ไม่เจ็บไม่บาดเจ็บไม่ตายกันนะครับก็คิดไปนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้ามันเขาไม่อนุมัติจริงๆเขาไม่อนุมัติจริงๆเราก็ต้องลุยต่อตามหน้าที่ของเรานั่นแหละก็คุยกันว่าหลงโจงเจ๋งไปตามภาษานะครับ ไอ้เล็กมันก็บอกว่ากูก็ว่าเหมือนมึงแล้วไอ้จ่องพูดกันเพราะเขาเป็นบัดดี้กันนะครับ กูก็ว่า ยังไงก็หน่วยเหนือเนี่ย เขาไม่อนุมัติหรอก ที่ไหนระเบิดนาปาล์มจะมาทิ้งแบบนี้มันก็ผิดกฎสหประชาชาติภูเขาทั้งลูกจะลุกเป็นไฟ <laughs> นะครับเขาก็พากันพูดเราพวกเราก็พูดกันไปนะจริงๆผมยังไม่เคยเห็นระเบิดนาปาล์มทิ้งในประเทศไทยหรอกนะครับ ตอนนั้นนะครับ ก็พากันคิดไป คิดว่านะครับ จ่าจองบอกว่ามึงรู้ไหมอ่ะระเบิดนาปาล์มที่เขามาทิ้งอ่ะ เขาที่เราอยู่ทั้งลูกเด็ดด้านหน้าเราไป300 เมตรเนี่ยเป็นฐานเวียดนามมันจะลุกเป็นไฟป่าดงดิบมันจะลุกเป็นไฟเลยมันจะลุกมาหมดทั้งที่ฐานเราอยู่ด้วยเนี่ยตรงนี้มันแกว่างั้นนะครับเราต้องถอนไปอีก 4-5 กิโลถอนกลับไป นะครับภูเขาทั้งลูกเนี่ย จะลุกเป็นไฟเลย จ่าจองก็ว่าไงผมก็นึกภาพไปมันคงจะ อานุภาพร้ายแรงขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเพราะเราเคย ตอนเราฝึกเราเรียนเราก็ใช้ระเบิดนาปาล์มแบบ ไม่ใช่จากโรงงานนะครับเป็นแค่ผสมสารเคมีที่มาทำกันเองช่วงที่เรามีการฝึก สมมติว่าเราจะ จึงทำลายฐานที่มั่นของ ข้าศึกนะครับตอนที่เราเข้าตีเราจะใช้ระเบิดแบบนี้นะครับแบบนาปาล์มแสวงเครื่องเราก็พากันคิดเราก็ฝึกกันแบบนั้นแต่อันนี้มันเป็นลูกใหญ่ทิ้งจาก เครื่องบินอย่างนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกันถ้าหากมาทิ้งจริงๆแต่ถ้ามันไม่ทิ้งพรุ่งนี้เราก็ ลุยต่อตามหน้าที่ก็แล้วกันนะครับ ก็คุยกันไปนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้อาบน้ำหรอกเพราะว่าไม่ได้อาบมาหลายวันแล้วแหละตอนนั้นช่วงต้นเดือนตุลาคมอากาศเริ่มหนาวนะครับ เย็นๆนะครับอากาศตอนนั้นพอค่ำมาปุ๊บมันก็ สายลมพัดเริ่มมีความเย็นเข้ามาเพราะมันอยู่ในป่าดงดิบนะครับ ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะครับตอนนั้นเราก็นั่งแขวนเปคุยกันไปนะครับ ก็ หัวหน้านะครับหัวหน้าก็ บอกนะครับมาบอกพวกเรามาบอกนินจาตรงที่ผมอยู่เนี่ยมาบอกว่า เขาก็จะเดินบอกทุกชุดบอกหัวหน้าชุดนั่นแหละครับบอกว่า ทางหน่วยเหนือเขาไม่อนุมัติให้ใช้ระเบิดนาปาล์ม นะครับ หัวหน้า ก็เดินมาบอกตรงจุดที่ผมอยู่นะครับกับจ่าจองกับเล็กสิงห์ปืนไวกับครูเพนนี่แหละที่แขวนเปอยู่ด้วยกัน ก็บอกว่าให้พวกเราไปกระจายข่าวให้นินจารู้นะ เพราะว่าที่ หัวหน้าบอกว่าเขาขออนุมัติระเบิดนาปาล์มเพื่อจะมาทิ้งใส่ฐานเวียดนามนะตอนนี้หน่วยเหนือเขา มีคำสั่งมาแล้วว่า ไม่อนุมัติ และมีคำสั่งต่อมาว่า ให้พวกเรา บุกอย่างหนักยึด เนิน538คืนมาให้ได้เร็วที่สุด นั่นคือคำสั่ง นะครับหลังจากที่ขอขึ้นไปไม่อนุมัติแล้วก็ยังมีคำสั่งลงมาแบบนั้นอีกนะครับ <laughs> ทุกคนที่กำลังดีใจตอนนี้ก็ ไม่มีรอยยิ้มนะครับคิดอย่างเดียวว่าพรุ่งนี้กูต้องลุยต่ออีกแล้วไม่รู้วันไหนจะยึดได้ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นทีของใครที่จะได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตก็ไม่รู้ เพราะว่าการบุกถล่มโจมตีกันด้วยอาวุธนานาชนิดเนี่ย ถ้าพลาดมันก็คือ ตายนะครับมันก็คือตาย เพราะว่ามันไม่ใช่การแสดง มันคือการรบจริงๆนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับจ่าจองมองทะลุ นะครับจ่าจองมองการไกลกว่าพวกเราอีก จ่าจองบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะเอา ระเบิดนาปาล์มมาทิ้งเนี่ยเรารบมากันกี่สมรภูมิและกี่สนามแล้ว ไม่เคยเห็นหน่วยเหนืออนุมัติให้ใช้ระเบิดนาปาล์มสักทีนะครับ เพราะว่า ประเทศไทยนะครับกองทัพบกไทยนี่จะเคร่งครัดปฏิบัติตามคำสั่ง ตามข้อตกลงตามสัญญาระหว่างประเทศนะครับ แม้แต่ทั้งปะทะการยิงกันนะครับเราก็ยังยิงเฉพาะจุด ที่เป้าหมายทางทหารเท่านั้นนะครับ ในขณะเดียวกันข้าศึกเขายิงมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเขมรหรือเป็นเวียดนามนะครับ เขาจะยิงลงตามหมู่บ้านตามอะไรของเราทั้งนั้นเลยนะครับ เขาไม่ได้สนใจว่าชาวบ้านเราจะตายเจ็บนะครับ คนไทยนี่ รักษากฎระเบียบดีมากนะครับ <laughs> สรุปแล้วนะครับ ทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยรวมทั้งหน่วยกล้าตายนินจาที่ผมสังกัดอยู่ ก็ต้องวันนั้นก็ต้อง พยายามนอนหลับให้ได้เต็มที่นะครับเพื่อพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องบุกต่อเราจะต้องลุยต่อ เพราะว่า หน่วยเหนือไม่อนุมัติให้เอาระเบิดนาปาล์มมาทิ้งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆในการรบกับทหารเวียดนามที่เนิน538ช่องโอบก อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ในปีพ.ศ. 2529 ครับผม ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครจะอยากจะรู้เรื่องราวโดยละเอียด ในเหตุการณ์การรบที่เนิน538ผมก็เขียนเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับชื่อหนังสือว่า สมรภูมินรกเนิน538นะครับ จะมีรายละเอียดพร้อมภาพถ่าย นะครับในเรื่องราวที่ผมไม่ได้พูดถึง ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลยนะครับก็100 กว่าหน้านะครับ ความหนาของหนังสือ ใครสนใจที่จะอุดหนุนช่องก็ติดต่อมานะครับที่เบอร์โทร 080-825-3839 นะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ